สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพามาชมบ้านพระปิ่น 3อีกหนึ่งหลังนะคะ หมู่บ้านนี้นะคะเป็นหมู่บ้านที่เดินทางสะดวกมากๆค่ะ ติดกับถนนเส้นกาญจนานะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ มาด้วยฟังก์ชันนะคะ 32 ตารางวาค่ะ มี 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ สามารถจอดรถเนี่ยภายในบ้านได้2คันเลยนะคะ เป็นบ้านรีโนเวทใหม่พร้อมอยู่ค่ะ พื้นที่กว้างมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ มาชมฟังก์ชันภายในบ้านกันนะคะ ห้องนี้นะคะจะเป็นในส่วนของห้องนอนนะคะซึ่งเป็นห้องแรกค่ะ ซึ่ง ใครนะคะที่มีผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถพักห้องนี้ได้เลยหรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ เพราะว่าสามารถที่จะเปิดเนี่ยเข้าไปในตัวบ้านได้เลยค่ะ ซึ่งมีการทำบล็อกแบบ 2 ชั้นให้นะคะ เข้ามาถึงโซนห้องรับแขกนะคะ อย่างที่แจ้งบ้านหลังนี้ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ จะมีในส่วนของโต๊ะวางทีวีค่ะ แล้วก็จะมีเซตโซฟานะคะ พร้อมกับโต๊ะกลางค่ะ ในส่วนของไฟนะคะ ก็จะเป็นโคมไฟน่ารักมากๆ บ้านหลังนี้นะคะฝ้าสูงค่ะ ใครนะคะที่ชอบบ้านฝ้าสูงๆนะคะ หลังนี้ไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ จะพาทุกคนเนี่ยมาชมในส่วนของห้องน้ำค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ห้องน้ำนะคะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดนะคะปูกระเบื้องเต็มค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของมุมห้องครัวนะคะ ซึ่งห้องครัวเนี่ยมีการแถมในส่วนของชุดนะคะรับประทานอาหารได้ด้วยก็จะมีโต๊ะนะคะพร้อมเก้าอี้4ตัวค่ะ แล้วก็ในส่วนของครัวนะคะ มีการ built-in เคาน์เตอร์นะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีในส่วนของพัดลมนะคะสำหรับระบายอากาศค่ะ มาถึงฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ด้านข้างบ้านค่ะ ซึ่งใครนะคะที่ต้องการที่จะใช้เป็นพื้นที่ใช้สอยไม่ว่าจะเป็นตากผ้านะคะ หรือว่าทำกิจกรรมนะคะ สามารถใช้มุมนี้ได้เลยค่ะ ก็มาอีกมุมหนึ่งนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยคือในกรณีที่เราจอดรถนะคะ แล้วไม่อยากเข้าทางหน้าบ้านเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าทางประตูนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นประตูหลังค่ะ เข้าห้องครัวนะคะ เดี๋ยวถัดไปนะคะจะพาทุกคนเนี่ยขึ้นไปชมฟังก์ชันด้านบนนะคะ ซึ่งมีขนาด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ ค่ะสำหรับฟังก์ชันด้านบนอย่างที่แจ้งนะคะ มี 3 ห้องนอนนะคะ 1 ห้องน้ำสำหรับบันไดนะคะ มีการทำราวจับให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีในส่วนของโคมไฟนะคะสำหรับห้องโถงติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ ด้านบนนะคะ พื้นเนี่ยจะปูด้วยพื้น SPC นะคะ เดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของห้องนอนนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลังค่ะ ห้องนอนนะคะ บ้านหลังนี้ด้วยความเป็นบ้านหลังมุมนะคะ เพราะฉะนั้นห้องนอนเนี่ยจะกว้างมากๆค่ะ ห้องนี้เนี่ยสามารถตั้งเตียงไซส์ตั้งแต่ 3-6 ฟุตได้เลยนะคะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ จะพาทุกคนมาดูในส่วนของห้องน้ำค่ะ สำหรับห้องน้ำนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดนะคะปูกระเบื้องเต็มค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ จะพามาดูอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ สำหรับห้องนี้นะคะ ประตูเนี่ยจะเป็นประตูบานสไลด์ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการบ้านนะคะ4ห้องนอน ถัดไปนะคะ จะเป็นห้อง master bedroom ค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะ สามารถตั้งเตียงไซส์6ฟุตเฟอร์นิเจอร์เซ็ตใหญ่ได้แบบสบายเลยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเปิดออกไปนอกระเบียงได้เลยนะคะ ระเบียงคือกว้างมากค่ะ ลมเย็นมากๆเลยนะคะที่มานี่คือช่วงกลางวันนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ สวยมากๆเลยค่ะ ราคาขายบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ 3,190,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ทำงานอยู่โซนบางใหญ่ค่ะแล้วก็ต้องการบ้านที่ติดกับถนนกาญจนานะคะ เดินทางสะดวกหลังนี้ถือว่าไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาช่องทางท้ายคลิปได้เลยค่ะ ทางเรามีประเมินวงเงินให้ก่อนยื่นกู้ฟรีนะคะ คิดจะซื้อบ้านนึกถึงเราค่ะ บ้านดีบ้านสวยพร้อมอยู่ บ้านพร้อมอยู่ไม่ต้องรอสร้างค่ะ